ช่วง ดิจิทัล สี่จุดศูนย์ โดยอาจารย์หนุ่มสราวุธ ก้าวเดินไปอย่างมั่นคงกับ ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ ดิจิทัล สี่จุดศูนย์ กับผม อาจารย์หนุ่ม Sarawut Thongsrikum ผมจะกลับมาพูดคุยกับคุณผู้ฟังเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ กับเรื่องราวของชีวิตมนุษย์เราที่เปลี่ยนแปลงไปในยุคดิจิทัล สำหรับในวันนี้นะครับ โอ้โห เรื่องราวที่เปลี่ยนแปลงเราไปเป็นอย่างมากเลย ก็คือเรื่องของการที่หลายๆคนจะต้องมาเรียนกันที่บ้าน ทำงานกันที่บ้าน หรือที่เรียกว่า Work for Home อันเนื่องมาจากวิกฤตของเจ้าไวรัสโคโรนาหรือว่า covid สิบเก้า นั่นเองนะครับ ซึ่งวิกฤตของไวรัสตัวนี้เนี่ย โอ้โห ก็โดนเป็นผลกระทบกันทั่วไปทั้งโลกเลยนะครับ ผมก็ขอเอาใจช่วยให้ทุกท่านปลอดภัย แล้วก็ร่วมกันฝ่าฟันวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้นะครับ กลับมาเรื่องของเรากันดีกว่านะครับ คุณผู้ฟัง เรื่องของกระแสการทำงานจากที่บ้าน หรือว่า Work for Home นั่นเองนะครับ ซึ่งอันที่จริงก่อนหน้าที่ผ่านมาเนี่ย กระแสการทำงานที่บ้านก็มีขึ้นมาหลายปีแล้วนะครับ เนื่องจากคนรุ่นใหม่เราทุกวันนี้อยู่ติดบ้านกันชอบอยู่บ้านกัน รวมไปถึงคนที่เขาชอบทำอาชีพฟรีแลนซ์หรือว่าทำงานอิสระนะครับ เขาก็จะไม่ค่อยอยากที่จะเข้าออฟฟิศเท่าไหร่ หรือว่าเข้าทำงานตรงตามเวลาเท่าไหร่ หลายๆประเทศก็เริ่มมีการให้ทำงานจากที่บ้านได้ ทั้งนี้ก็เนื่องจากหลายปัจจัยเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโอ้ต้องการที่จะลดการคมนาคมหรือว่าการจราจรเนี่ยให้ถนนมันโล่งยิ่งขึ้น เรื่องของสิทธิสตรีต่างๆที่คุณแม่บางคนก็หลังจากคลอดลูกแล้วก็อยากที่จะต้องการอยู่บ้านเลี้ยงลูกรวมไปถึงคุณพ่อด้วยนะครับ ทางโอ้หลายๆประเทศเลยเขาก็เริ่มมีการรณรงค์ให้คุณพ่อเนี่ยสามารถลางานที่จะหยุดอยู่บ้านเลี้ยงลูกได้ ดังนั้นเนี่ยกระแส Work for Home หรือว่าทำงานจากที่บ้านเนี่ยก็เลยเริ่มมีมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ประกอบกับด้วยเรื่องของเทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยนะครับมันพัฒนารวดเร็วเป็นอย่างมากเลยนะครับ คุณผู้ฟัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเร็วของอินเทอร์เน็ต ความคล่องแคล่วของอุปกรณ์ ความสะดวกของโปรแกรมต่างๆ ที่จะช่วยอำนวยความสะดวกให้เราเนี่ยสามารถทำงานจากที่บ้านได้ง่ายๆนะครับ คุณผู้ฟัง แล้วตอนนี้นะครับตัวเร่งอย่างดีเลยนะครับที่ทำให้เราจะต้องรีบศึกษาเรียนรู้การที่จะต้องทำงานกันจากที่บ้านนะครับก็เนื่องมาจากการระบาดของเจ้าเชื้อไวรัส covid สิบเก้า นี่เองนะครับซึ่งการทำงานที่บ้านหรือว่า Work for Home เนี่ยก็อาจจะไม่ได้ง่ายนะครับหรือว่าเป็นไปได้สำหรับทุกหน่วยงานทุกองค์กรเสมอไปยิ่งบางบริษัทที่ไม่เคยทดลองใช้มาก่อนหรือมีเวลาที่จะเตรียมตัวค่อนข้างน้อย ทั้งนี้นะครับคุณเจสันแอคเทนนะครับทางเว็บไซต์ Inc เนี่ยซึ่งก็เป็นคอลัมนิสต์ทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยก็ได้มาแนะนำให้เราที่จะเตรียมตัวนะครับเคล็ดลับง่ายๆที่เราจะทำงานที่บ้านได้อย่างประสบความสำเร็จแล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับคุณผู้ฟัง ซึ่งบทความนี้ทาง Marketing Up เขาก็ได้แปลแล้วก็เผยแพร่ในเว็บไซต์เขาด้วยนะครับมาดูวิธีแรกดีกว่านะครับคุณผู้ฟังเขาบอกว่าให้เช็คอินอย่างสม่ำเสมอทุกวันนะครับเพราะว่าหากเราเริ่มที่จะใช้วิธีการทำงานจากที่บ้านอย่างน้อยสิ่งหนึ่งในการที่เราจะเริ่มต้นได้ก็คือการเช็คอินซึ่งก็คือการเช็คชื่อนั่นเองนะครับระหว่างหัวหน้างานแล้วก็คนในองค์กรด้วยวิธีการ face to face หรือว่าเห็นหน้าเห็นตากันไปเลยนะครับแบบตัวต่อตัวทางวิดีโอซึ่งทางคุณเจสันเนี่ยก็บอกว่าน่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วแต่ทั้งนี้ก็ยังมีอีกหลายวิธีที่จะช่วยให้การเช็คอินหรือว่าการตรวจชื่อนั่นนะครับง่ายขึ้นเช่นการโทรศัพท์คนต่อคนไปเลยหรือว่าการใช้โปรแกรมแชททั้งหลายนะครับที่มีฟังก์ชันการแชทการถ่ายรูปหรือแม้แต่การวิดีโอคอลนะครับก็ช่วยให้การตรวจสอบนะครับว่าโอ้ใครอยู่ที่ไหนใครทำงานอยู่หรือเปล่านะครับได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับทั้งนี้ก็ยังมีโปรแกรมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Zoom หรือว่า Google Teams หรือว่า Microsoft Teams ที่จะช่วยให้การประชุมออนไลน์แล้วก็การสื่อสารกันทางออนไลน์จากการทำงานที่บ้านง่ายขึ้นโดยสมาชิกในบริษัทเนี่ยก็ยังสามารถแลกเปลี่ยนแล้วก็เสนอแนะการทำงานได้เหมือนกับที่เรานั่งทำงานอยู่ในออฟฟิศเลยนะครับคุณผู้ฟัง มาดูข้อที่สองกันดีกว่านะครับที่จะทำให้เราทำงานที่บ้านได้อย่างมีประสิทธิภาพเขาก็บอกว่าให้สื่อสารให้มากขึ้นนะครับซึ่งเป็นเรื่องจริงนะครับเมื่อเราต้องทำงานที่บ้านเนี่ยจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานก็คือการพูดคุยการสื่อสารมันจะน้อยลงดังนั้นสิ่งหนึ่งที่จะช่วยให้การทำงานของเราดีขึ้นมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นก็คือการสื่อสารกันให้มากขึ้นและควรที่จะสื่อสารกันให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะครับคุณผู้ฟังในยุคดิจิทัลแบบนี้นะครับเรามีเครื่องมือเทคโนโลยีต่างๆมากมายให้เลือกใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมการสนทนาแบบกลุ่มซึ่งถ้าคนไทยเราที่คุ้นเคยกันนะครับก็คือจะเป็น ไลน์ Group หรือว่า Facebook Group นั่นเองนะครับคุณผู้ฟัง ข้อต่อมานะครับ การจัดการความคาดหวังนะครับ การจัดการความคาดหวังคืออะไร เขาก็บอกว่าด้วยวิธีการทำงานที่มันเปลี่ยนไปเนี่ย สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยที่เราต้องจัดการ ไม่ใช่แค่กับหัวหน้างานหรือเจ้าของบริษัทเท่านั้น แต่หมายถึงเพื่อนๆเราทุกคน บุคลากรเราทุกคนในบริษัทเรา ที่จะต้องทำความเข้าใจแล้วก็บริหารความคาดหวังให้ได้ชัดเจนว่า โอ้ เราทำงานจากที่บ้านอยู่นะ ความสะดวกสบายหรือสิ่งอำนวยความสะดวกของบ้านแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกับในออฟฟิศนะครับ คุณผู้ฟัง รวมไปถึงชั่วโมงการทำงานแล้วก็หน้าที่แล้วก็กิจกรรมของแต่ละคนเนี่ยก็แตกต่างกันไป ดังนั้นเมื่อเราเลือกที่จะใช้วิธีทำงานจากที่บ้านแล้วเนี่ยสิ่งที่จะต้องระบุให้ชัดและก็ต้องเข้าใจตรงกันก็คือชั่วโมงการทำงานน่ะก็จะต้องมีขอบเขตที่ชัดเจน หน้าที่ความรับผิดชอบของแต่ละคน แล้วก็การประสานงานของแต่ละคนในชั่วโมงการทำงานเนี่ยก็ต้องชัดเจนนะครับ ไม่ใช่ว่าโอ้โหใครนึกจะตื่นตอนไหนสะดวกตอนไหนกินข้าวตอนไหนก็ทำงานกันที่บ้านไป อย่างนี้เนี่ยไม่ได้นะครับคุณผู้ฟัง ข้อต่อมาเขาก็บอกว่าให้สนใจที่ผลลัพธ์มากกว่ากิจกรรมที่ทำนะครับ ซึ่งการควบคุมสถานการณ์แล้วก็การจัดการในทุกๆด้านสำหรับการทำงานที่บ้านเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากนะครับ ดังนั้นการวัดผลทางด้านประสิทธิภาพในการทำงานเนี่ยก็ควรจะต้องมาจากผลลัพธ์มากกว่ากิจกรรม รวมไปถึงใช้วัดผลจากความตรงต่อเวลาและหน้าที่ความรับผิดชอบตามคำสั่ง วิธีการมอบหมายงานให้แต่ละคนในทีม พร้อมกำหนดเวลาเดดไลน์การส่งงาน หากพวกเขาสามารถทำได้ทันตามกำหนดก็จะอยู่ในผลของการประเมินปลายปีของแต่ละคนด้วยนะครับคุณผู้ฟัง ส่วนข้อสุดท้ายนะครับสำคัญมากสำหรับเจ้าของกิจการ นั่นก็คือจะต้องมีความยืดหยุ่น มีความยืดหยุ่นก็คือจะต้องวางใจทีมที่ทำงานให้อิสระเขา ความยืดหยุ่นในการทำงานเขาอย่างเต็มที่ภายในขอบเขตที่เราตกลงกันไว้อย่างชัดเจนนะครับ เช่นระยะเวลาในการทำงานหรือผลลัพธ์หน้าที่ที่ได้รับมอบหมายนะครับคุณผู้ฟัง ซึ่งการทำงานที่บ้านเนี่ยคนที่เป็นเจ้าของบริษัทหรือว่าหัวหน้างานเนี่ยก็จะต้องมีความยืดหยุ่นนะครับให้กับคนที่เขาทำงานนะครับ เราควรจะต้องมุ่งไปที่ผลลัพธ์มากกว่าวิธีการหรือว่ากิจกรรมที่เขาทำทั้งนี้พอคนเราอยู่บ้านเนี่ยนะครับ บางทีก็อาจจะสะดวกทำงานตอนนี้หรือว่ามีกิจกรรมอย่างอื่นในบ้าน บางทีนะครับ โอ้ เราก็อาจจะไม่ต้องไปมุ่งประเด็นมากนะครับ ว่าเขาจะต้องนั่งทำงานเวลาเท่านั้นเวลาเท่านี้ ขอให้ผลลัพธ์ที่เรามอบหมายเขา เขาทำออกมาได้อย่างสำเร็จแล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับ คุณผู้ฟัง เหล่านี้นะครับก็เป็นเรื่องราวชีวิตของโลกเราในยุคดิจิทัลที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ โดยเฉพาะเมื่อเกิดวิกฤตอย่างนี้นะครับ เทคโนโลยี ไอ ที เนี่ยเข้ามามีบทบาทอย่างมากๆเลยนะครับ คุณผู้ฟัง สำหรับคุณผู้ฟังที่ต้องการพูดคุยแลกเปลี่ยนหรือว่าแนะนำติชมรายการ ก็สามารถส่งข้อความมาพูดคุยกับผมได้นะครับ ทาง Facebook Digital Media เอส ที หรือ Facebook อาจารย์หนุ่ม Sarawut Thongsrikum สำหรับวันนี้เวลาของรายการ ดิจิทัล สี่จุดศูนย์ ก็หมดลงแล้วนะครับ กลับมาติดตามรับฟังรายการได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ช่วง ดิจิทัล สี่จุดศูนย์ โดยอาจารย์หนุ่มสราวุธ ก้าวเดินไปอย่างมั่นคงกับ ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์